สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปรวมแนวทางของเชฟต้นคนเชียงใหม่ค่ะ วันนี้ก็จะมีแนวทางฮานอย และลาวสามัคคี เชฟต้นให้ตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ค่ะ เราไปเริ่มต้นกันที่แนวทางฮานอยนะคะ แนวทางนี้ใช้ได้ทั้ง 3 นอยนะคะ ทั้งนอยปกติ นอยพิเศษ และนอย VIP ค่ะ เชฟต้นให้ตัวไหนบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ แนวทางฮานอยงวดที่ 31 กรกฎาคม 2563 วิ่งรูดที่เลข 6 นะคะ ก็จะมี 60 64 69 เลข 3 ตัว 769 นะคะ เลขรองมีเลข 0 ค่ะ ก็จะมี 04 09 08 เลข 3 ตัว 709 ค่ะ และไปต่อกันที่แนวทางลาวสามัคคีเลยค่ะ แนวทางลาวสามัคคี งวดที่ 31 กรกฎาคม 2563 เชฟต้นคนเชียงใหม่ ให้วิ่งรูดที่เลข 8 ค่ะ ก็จะมี 85 84 86 เลข 3 ตัวนะคะ มี 185 ค่ะ เลขรองมีเลข 6 ค่ะ ก็จะมี 65 63 67 เลข 3 ตัว 165 ค่ะ และไปต่อกันที่แนวทางฮานอยของแม่แจ็คกี้น้องแตงโมแฟนของเชฟต้นนะคะ แนวทางฮานอยงวดที่ 31 กรกฎาคม 2563 เลขเด่นมีเลข 6 กับเลข 1 นะคะ เลขในตารางมีดังนี้ค่ะ มี 96 56 76 26 01 71 41 และ 81 นะคะ ชุดเลข 3 ตัวในตารางมีดังนี้ค่ะ มี 796 701 และ 956 ค่ะ ชุดนี้เขียนว่าเลขไม่ลับฉบับแจ็คกี้ค่ะ ค่ะ และทั้งหมดเป็นแนวทางเชฟต้นคนเชียงใหม่ งวดที่ 31 กรกฎาคม 2563 วันนี้ก็จะมีแนวทางฮานอย และแนวทางลาวสามัคคีค่ะ และทางช่องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ เฮงๆกันทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ